พระพุทธศาสนามีประวัติความเป็นมาและความเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลาอันยาวนาน นับเป็นมรดกของโลกที่มีคุณค่าควรแก่การอนุรักษ์ สืบทอดและเผยแผ่ให้ยั่งยืนควบคู่กับชาวพุทธและมนุษยชาติ ในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก นับเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งทางพระพุทธศาสนา เนื่องจากได้เกิดเหตุการณ์อันมหัศจรรย์และยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธองค์ได้ประสูติ ตรัสรู้และปรินิพพานในคราเดียวกัน โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เพื่อเป็นการให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อมุ่งสร้างสัมมาสมาธิตามแนวทางพุทธศาสนา กองทัพภาคที่สองจึงได้ร่วมกับจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานบุญครั้งยิ่งใหญ่ ในงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งมีระยะเวลาจัดงานยาวนานที่สุดถึง สามสิบเจ็ด วัน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจำนวน สาม องค์ ซึ่งได้อัญเชิญจากวัดไทยกุสินาราเฉลิมราชประเทศอินเดีย มาประดิษฐานณห้อง เอ็ม ซี ซี Hall TheMallKorat สีมา
สำหรับแนวคิดในการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการ จัดงานในลักษณะที่เอาสิ่งที่มีความสำคัญของพุทธศาสนานะครับเข้ามาจำลองหรือว่ามาประดิษฐานไว้ที่นี่นับตั้งแต่ พระบรมสารีริกธาตุและก็องค์อริยสงฆ์ต่างๆนะครับเป็นแนวคิดในการจัดงานทั้งนี้ในวัตถุประสงค์ก็คือต้องการที่จะนำ คำสั่งสอนของขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้เยาวชนได้เข้ามาศึกษาและมาเรียนรู้และได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติได้ เพื่อชีวิตของผู้สาธารณชนและเยาวชนเหล่านั้นได้นำไป ปฏิบัติและได้เกิดประโยชน์สุขในชีวิตของเขาตลอดไปครับ
ทั้งนี้เพื่อให้เยาวชนและพุทธศาสนิกชนได้ศึกษาหาความรู้และสามารถนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตตามแนวทางสัมมาสมาธิทำได้ได้ธรรม และร่วมกราบนมัสการรูปหล่อจำลองพระอริยะเท่าองค์จริง เก้ารูปเก้าวัดของภาคอีสาน พร้อมทั้งศึกษาและรำลึกถึงชีวประวัติเพื่อได้รับทราบปฏิปทาจริยวัตรและคำสอนซึ่งเป็นที่ศรัทธาของประชาชน ประกอบด้วย หลวงปู่เสากันตสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ดุลอตุโล หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงพ่อชาสุภัทโท และหลวงพ่อพุทธานิโย
แนวคิดการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในปีนี้ ใช้แนวคิดจาก มรรคมีองค์แปดข้อที่แปดคือสัมมาสมาธิ พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมะของพระองค์นั้นต้องปฏิบัติจึงจะได้ ไม่มีใครทำแทนกันได้ วันนี้ ได้กราบขออนุญาต ทำรูปหล่อจำลองเสมือนจริงมาประดิษฐาน ในกิจกรรมชื่อว่าตามรอยพระอริยะ เพื่อให้ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่เข้ามาในงานได้รำลึกถึง ครูบาอาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์ในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นพระพระกรรมฐาน เราจะได้รำลึกว่าเราควรปฏิบัติเช่นใด เมื่อมีครูบาอาจารย์ มีพระวิปัสสนาจารย์นำทางให้เราแล้ว นอกจากนั้นแล้ว ยังได้มีกิจกรรมเส้นทางธรรมตามรอยพ่อ เป็นภาพที่ในหลวงของเรานั้นได้เสด็จพระราชดำเนินไปตามวัดต่างๆทั่วประเทศ ภาพเหล่านั้นเป็นภาพที่เก่าแก่หลายสิบปี ได้นำมาจัดเป็นเทศกาลเส้นทางธรรมตามรอยพ่อ เพื่อให้เราได้รำลึกถึงสิ่งที่ในหลวงของเราได้เดินตามเส้นทางสายเอก เพื่อการหลุดพ้นเพื่อความสงบเย็น และผมเชื่อเหลือเกินว่าความปิติใจนี้จะจารึกไว้ในหัวใจของท่าน ตลอดนานเท่านานครับ
และทุกวันอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกา ยังได้มีพิธีตักบาตรหนังสือธรรมะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา โดยหนังสือธรรมะทั้งหมดทางคณะกรรมการจัดงานจะได้นำไปถวายห้องสมุดในวัดต่างๆในจังหวัดนครราชสีมา คณะกรรมการจัดงานยังได้ร่วมจัดพิมพ์หนังสือพุทธธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทางคณะกรรมการจัดงานได้จัดให้มีพิธีกวนข้าวมัทุปายาตหรือข้าวทิพย์ณบริเวณหน้าห้างสรรพสินค้า TheMall นครราชสีมา เพื่อนำมาทำพิธีตักบาตรข้าวมัทุปายาตในวันวิสาขบูชา บริเวณมณฑลพิธีรอบพระบรมสารีริกธาตุภายใน เอ็ม ซี ซี Hall
สร้างบารมีลูกหลานเอ้ย จะกลับไปสู่ภูมิลำเนาแล้วจะไปถึงจุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย ที่ได้มีเหตุมีแรงอะไรเกิดตามถนนหนทาง ขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการขออายุวัณโณสุขังพลัง สา ธุ
ต้องการให้ท่านทั้งหลายได้ นำสมาธิไปใช้แก้ปัญหา
สมาธิเนี่ย จะนำมาซึ่งความขี้เกียจได้ถ้าไม่พอดี
ว่าสวดมนต์ไม่ใช่การนั่งสมาธิ หรือการนั่งสมาธิไม่ใช่การสวดมนต์ไม่ใช่
ศรีมรรคามีความสามัคคีกันด้วยทุกคนทุกท่าน คิดจะให้มันจะเบา คิดจะเอามันจะหนัก
ที่อยู่ในมือจงจำไว้ว่า จะทำให้หาเงินคล่อง
เอา เอาผ่านไว้ตรงนั้น
<laughs> แล้วก็ร่ำรวยกัน คอยดูนะ
ชนะตนจากชั่วเท่านั้นพอ ย่อมเกิดก่อสุขแท้แก่ตนเอง
ใครได้ครูบาอาจารย์แนะนำชี้ทางสงบให้ ถือว่าบุญญาลาภของชีวิต
เราจงระลึกรู้ทั้งกายภายนอกและกายภายใน เพราะสรรพสิ่งใดๆล้วนคำสัตย์อนัตตาไม่มีตัวตนดอกเป็นของมันอยู่อย่างนั้นเอง
ค่าไม่คุ้มค่าไม่น่าทำไม่น่าเออเพราะฉะนั้น จะทะเลาะใครสักคนหนึ่งไม่คุ้มค่าครับ
และนับถืออย่างถูกต้องคือเพื่อที่จะ ยกจิตของเราให้สูงขึ้น เหนี่ยวใจของเราเนี่ยให้สูงขึ้น เข้าหาพระองค์
พัฒนาจิตใจอาศัยการพัฒนาด้วยคุณธรรม คุณธรรมก็คือความดีของเราความดีของใจ
ลมหายใจออกลมหายใจเข้าเรียกว่าเจริญสตินะระลึกถึงกายระลึกถึงลมหายใจออก
ไม่ว่าคำสั่งสอน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่อมาเหลืออยู่ศีลสมาธิปัญญา
อ๋อ ต้องเอาโยมสองคนบวกกัน ถึงจะได้ศีลห้ายังไม่พอศีลห้ายังตกนรกได้บ้างนะ
นี้แหละเขาบอกว่ารู้จักเฉลี่ยจาคะแปลว่าแบ่งปัน
สัมมาสมาธิก็คือการมีจิตที่บริสุทธิ์ตั้งมั่น แล้วจิตมีกำลังควรกับการงาน
ให้ดีเถอะครับ ขอให้ตั้งสัมมาทิฏฐิอย่างที่อาจารย์สนองพูดไว้ แล้วเมื่อมีสัมมาสมาธิเอ้สัมมาทิฏฐิตัวสัมมาสมาธิมันก็จะเข้าไปเสริม
เราเป็นคนไทย เราต้องรีบกลับมารับใช้ประเทศไทยของเรา นะมัวแต่เสียเวลาไม่ได้
การจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในครั้งนี้ นับเป็นการจัดงานที่ยาวนานที่สุดตลอด สามสิบเจ็ด วันเต็ม มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คน ด้วยศรัทธาของพุทธศาสนิกชนได้ร่วมทำบุญจำนวนมาก สามารถนำปัจจัยหลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว ได้บริจาคองค์กรการกุศลต่างๆ ยี่สิบ องค์กร จำนวนกว่า สี่ ล้านบาท
สำหรับประเพณีกวนข้าวมธุปายาสหรือว่าข้าวทิพย์นี้เป็นพิธีกรรมของศาสนาพราหมณ์แต่โบราณเพื่อทำถวายแด่พระภิกษุสงฆ์บูชาพระรัตนตรัยและอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ
ไปสักการะแล้วก็ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาได้กันที่ TheMallKorat ค่ะเพราะ
วันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับ
ว่าที่นั่นเนี่ยนะคะเขาก็จะนำ
ก็แน่นอนครับ การที่มีโอกาสได้กราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่ได้อัญเชิญจากประเทศอินเดียเป็นองค์หลัก
จำลอง
นะครับก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งที่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายได้มีโอกาสกราบสักครั้งหนึ่งได้หล่อรูปพระอริยะเก้าองค์ภาคอีสานเสมือนท่านยังมีชีวิตอยู่
นอกจากนี้เนี่ยทราบมาว่าในนิทรรศการเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ
ค่ะ
อันนี้ถือเป็น พระกรุณาอย่างยิ่งนะครับ ได้จัดเทศกาลชื่อว่าเส้นทางธรรมตามรอยพ่อในครั้งนี้ได้ขออนุญาตสำนักพระราชวัง
ขอขอบคุณและขออนุโมทนาบุญทุกท่านที่ร่วมสืบสานพุทธศาสนาในงานวิสาขบูชาพุทธบารมี